สวัสดีครับ ผมธนพงศ์ ศักดิ์ปัญจโชติ ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม เราจะมาทำการสร้างชิ้นงาน Homework ศูนย์สอง นะครับผม อ่า กดที่ New Part โอเค เลือก Front Plane Sketch สร้าง Center Line ขึ้นมา ความยาวก็แล้วแต่ต้องการครับผม ให้มากๆเข้าไว้ ต่อไปสร้างเส้นตรงขึ้นมา สร้างขึ้นมาเลยครับ สร้างลักษณะนี้นะครับ เส้นตรงอันใหม่ครับ ทีนี้ให้เราทำการใช้ Smart Dimension เพื่อทำการกำหนดขนาดครับผม ให้เป็น ยี่สิบ มิลลิเมตร
ตอนนี้มันลดกี่บาทวะเนี่ย
ทั้งสองอันเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าสองสามวัน
อ่า อันนี้เราไม่ต้องการกำหนดซ้ำซ้อนนะครับ ให้ทำการใช้ความสัมพันธ์ของเส้นนะครับ
กูไปซื้อนาฬิกามีใครอยากไปเป็นเพื่อนไหม
ไปกี่โมงวะ
ก็ไปเกษมราษฎร์ก่อนไง
มึงมีตังค์เหรอ
เอาใหม่
เกษมราษฎร์
เราสร้างชิ้นงาน
ก็
ขึ้นใหม่
ไปโอนขากลับใช่ไหม
อันนี้กูมีตังค์อยู่
มึงหักออกสามพันห้าเอง
เอางี้เลย
แล้วก็กูมีอยู่แล้ว
ก็ชิ้นขวากับชิ้นซ้ายต้องมีขนาดเท่ากันครับผม
ใช่ เดี๋ยวนี้มันไม่เสียค่าไฟไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็คราวที่แล้วมึง
เอา
ส่วนตัว
ออกพันหนึ่งอ่ะ
นาฬิกาให้เอาเครื่องคิดเลข
ความยาวตรงนี้
อ้าวมึงก็ไม่ต้องออกแล้ว
เอาลบความสัมพันธ์ตรงนี้
กูออกสองพันไงเดือนเดือนนี้
ออกไปก่อน
เออมึงออกสองพันแล้วกูออก
คนละสามพันห้า
เออ
สองสองพันห้า
ถูกแล้วก็คนละสามพันห้าแล้วก็หารคืนในนี้
เหรอ โอ้
ครับ ใช้ Smart Dimension
งงอะไรวะ
เรื่องตังค์งงตลอด
เรื่องตังค์โง่โง่ตลอด
เป็น สิบแปด มิลลิเมตรครับ เราก็ได้จะได้หน้าตาของงานออกมาลักษณะนี้ กำหนดความหนาด้านล่างนี้ เท่ากับ ห้า มิลลิเมตร อ่า ชิ้นนี้ไม่สัมผัสกัน ให้เราใช้ความสัมพันธ์นะครับ
ไม่หรอซิฟิลิสกูไม่มาที
Coincident ครับผม แล้วก็
โคตรเซ็งเลย
กำหนดความยาวของชิ้นกลาง ทั้งหมดเป็น สี่สิบห้า มิลลิเมตร ครับผม ส่วนความยาวตรงนี้
มูคุย
จะมีค่าเท่ากับ
ไม่ต้องโพสต์ในแท็กใครมาแชร์
สิบแปด มิลลิเมตร ครับผม หลังจากนั้นให้เราใช้คำสั่ง
ก็กูมีเงินอยู่หมื่น
spline ครับผม
กูจ่ายค่าบ้านไปสามพันห้า
ลากขึ้นมา อย่างนี้อย่างนี้
เหลืออยู่
ประมาณนี้ครับผมแล้วกด
หกพันห้า
อี เอส ซี ทันที
ในการธนาคาร
หกพันห้าแล้วก็
ต่อไปให้เราดึงเส้น center line นะครับ
กูจะเอานาฬิกาสองพัน
ลงมาชิดกับ ชิ้นงานครับ โดยใช้ coincide
มีการที่อะไร
ก็ก็กูมีเงินก็กูมีเงินในบัญชีอีกบัญชีหนึ่งอยู่แล้วพันห้า
ครับผม ใช้ Smart Dimension ในการกำหนด
กูเอานี้ไปอีกสองพัน
จุด ของ curve นะครับ
กูเหลือสี่พันห้า
ตรงนี้ให้เป็น
กูเหลือเงินกินสี่พันห้า
แปดมิลลิเมตรครับผม และอีกจุดหนึ่ง เป็น
ไอ้เหี้ย
ห้ามิลลิเมตรครับผม เราก็จะได้ชิ้นงานหน้าตาอย่างนี้ครับผม ต่อไปให้เราใช้คำสั่งใน Feature ใช้เป็น Revolve
ถ้าเอาสี่พัน
นะครับ
ห้าไปหารสามสิบแล้ว จะเหลือวันละร้อยห้าสิบบาท ซึ่งเป็นการ
กด Enter ครับผม
ทรมาน
เราก็จะได้หัวปลีนะครับ
โอ้ my god this is Dido.
ต่อไป เราจะทำการตกแต่งนะครับ ลองใช้คำสั่งใหม่ดูซิ Insert Geometry
อะไรดีวะ
Plane
คนมีตังค์อ่ะ
เลือกที่ขอบนี้นะครับผม กด Enter เราจะได้ plane ใหม่ขึ้นมาที่ชิดกับขอบด้านล่างครับผม ต่อไปให้เราทำการสร้างวงกลมขึ้นมาครับ สร้างวงกลมครับ ตรงกลางครับผม ตรงนี้ให้มี dimension เป็น ใช้ dimension นะครับ Smart Dimension กำหนด
อยากเล่นมิดวอลอะ
เป็น สามสิบ นะครับผม ทำการ extrude cut ลงไป สองมิลลิเมตรครับผม
มิดวอลมีโอกาสได้อิมมอร์ทัลป่าวะ
ไม่ได้
โอ้โหอะไรวะ
หลังจากนั้น
มันไม่ ไอเนี่ยมันไม่อะไรนะ
Sketch เลือกวงกลมใหม่ครับผม
ไม่ใช่
เอ็มอา
เออ
เฮ้ยแต่เล่นจบได้เอ็มอาเลยเหรอ
ได้แค่ตังค์เฉยๆมาไม่ได้
เหรอ
เออมันเป็นของเก่าตาที่แล้วไง
เอาใหม่ครับ
อ้าวมีคนออก
สร้างวงกลมขึ้นมา เท่ากับ diameter
ชั่นครับ
ยี่สิบสี่ ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ทำการ extrude ออกมาครับผม
เท่าไหร่ครับ
สองมิลลิเมตรครับผม enter หลังจากนั้นเราก็วนกลับไปที่วงกลมใหม่ครับผม เลือก plane นี้ครับ สร้างขึ้นมา ใช้ Smart Dimension
ขนาดเท่าไหร่ครับ
กำหนดนะครับ ขนาดทั้งหมด สักสิบนะครับ โอ้สิบเล็กไปครับ เอาเป็น สิบสี่แล้วกันครับผม Enter หลังจากนั้น
กูหลุดวะวิว
ให้เราใช้
ไม่เข้ามาเด็ก
คัดอีกรอบนึงครับผม
Extrude ครับ
สองมิลลิเมตรครับ ต่อไปเราจะใช้คำสั่งในการ fillet ครับผม โดยใช้ fillet แบบสามมิติ โดยมีรัศมีเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เลือกขอบที่ต้องการ
แล้วคุณก็กด enter ครับ
แล้วก็ enter ครับผม เราจะได้ชิ้นงาน
ดีโด ขนาด
ของหัวกระสุนขนาดกี่มิลลิเมตร ผมก็ประมาณ สามสิบหก มิลลิเมตร
ยิงหัวแตกไหมครับ
โคตรเท่ครับ
ตูดทำไงวะตูด
ก็
ขอจบ
เป็นงานที่ใช้ความท้าทายนิดนึงครับ ถ้าใครจะทำตาม ขอจบวิดีโอลงเพียงเท่านี้ ถ้ามีโอกาสหน้า
กดดับเบิลเอ
เราคงได้พบกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ดูตูดหน่อยดิ